ครับเด้อบัดนี้
อืม
สิขออวยพรให้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อให้มีโชคลาภไหลมาเทมาเด้
อืม
ออย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยานเหนือไอ้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้ออายุยั่งยืนโอมเพียง
อืม
เพียงเพียง
สมค่ะ
อืมๆ
บัดนี้ก็เลยมาปลุกเพิ่นอีกพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาแก้ความฝันเบิ่งก่อนน่ะฝันว่าจั่งใด
ๆ อืม อืม หก งวดวันที่ สิบหก
อ่าต่อไป
เอ้า บอกซุคนเบิ่งบัดเทื่อนี้คนมาหลายแล้ว
เอาเอาเอาเลขไหน
บ่
เออ อิหยังเกาะ
เออ
ไอ้ไอ้ให้สามซื้อ
โอ้ย
สามซื่อซื่อ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ มุดมาครับผม มุด
อันนี้ก็ถึงเบอร์บ่วะ
โอ้ย ผมก็บ่ได้ซื้อแหล้ว ที่ว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ย
อืม
เอามาซื่อๆบ่ซื้อบ่เพี้ยนพันหนึ่งเลย
โอ้ ว่า
เออเพี้ยนพันหนึ่ง
สมเพียรถึงพันหนึ่ง
โอ้ยเข้าไผ่นี่ยังขาดได้เหรอ
บ่ได้ไป บ่
ฮะ
เป็นหมาจะปล่อย
เข้าไผ่นี่ยังขาดได้
ฝันดีอย่างคักเลย
พอลุก
โอ้ยเขาแซงอยู่
ลุกลุกหมุนมาลุกลุก
บ่ เขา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 
มุดมาครับมุดมา
หมุนมาหมุน
แซง
ครับ
มาลุก
เขาเขาแซงอยู่สามมือ
มาเสือมาให้ใส่เนี่ย
มันนั้นที่เราให้เขาว่า
มันมันกับบ่เลยบ่นอนจ้าก็แยกไปเขาเยอะมัน
ว่า
ลุกลุกลุกมา
มาหาเลยแยกไปเขาเยอะสองเดียว
อืมอืมใส่เสือเนี่ยรอรอ
ใส่เสือรู้ว่าไง
เออ
ฮะ
ลูกต้องมาถ่ายรูปเด้อ
เออ มาถ่าย มาถ่ายรูปจะได้จะบอกเขาแม่นแท้
อ่า
ไอ้ที่ไอ้
อืม
เออ
ที่มด
เออ
กันยังเว้าไก่สมเพียรก็นอนฟังอยู่พุ่น
หลายเพียงถือหลายกัน
ว่า
บ่เว้าไก่สมเพียรจนว่าเลขออก
อืมสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่
พอพอ เออหนึ่งเจ็ดน่ะพอพอจะพันไปว่าจังได
สิบเจ็ดเรื่องสิบหกแต่ยังบอกอยู่
ฝันดีบ่
ฝันว่าเอากล้วยมาผูกใส่ตารางเฮือน
เออ
โอ้งัวเอางัวมาปลูกไว้
บ่
เราบอกทั้งสิบเจ็ดสิบหกบ่
อืม
เออเขาบอก
โอ้
จะซื้อ
บอก
เออ
สิเจ็ด
อีเวนต์อีเวนต์ถือหลายสี่ห้าร้อยอีเวนต์
มันก็ถือเด้
ว่า
เออ
ว่า
ว่าไงก็ผันสิอัน
บ่
อืม
นั้นที่หมด
ครับผม
ผันไปไปไป
เราบ่ซื้อเพียนซื้อให้เรา
ลูกลูก
เออผันผันอย่างที่
ลูกลูกมาหมด
ว่า
ลูก
ไร
ลูกมา
ลูกมานั่งเตียงลูกมานั่งเตียง
ลูกนั่งเตียงก่อน
ไรงัวมาว่าจะแก้อันนั้น
ใส่เกือบ
อืม
โอ้พูดละซึ่งไอ้
ฮะ
หายไข่น้ำเงินไอ้สองแก้ว
แข็งแรงก็ลูกเคยมั้งแท้
เออ หยุดแข็งแรงคือลูกเคยอะ
บ้านก็
เออ
เออเอา
อืม
เขาบอกกันตัวเองยิงข่อยหน้าบ่ได้เขาเขา
อืมเอา
เอาเอา
บอก
ได้ได้เขาจักบาทน่ะ
เอางัว
ได้
บ่ได้เลยเมื่อยแห้ง
เจียน
เพี้ยนเลย
บ่
ไข่น้ำนอนนอนฟังเขาบอกช่วยเหล็กออก
ไม่ เอาเอางัวเจียน
เออ
มา
ฮะ
นั่งเตียงนั่งเตียง
มามาจอดไว้บ้านเขาก็ขี่ขี่รถขนมาแกล้งเอาเอา
น่ะ
อันนั้น
เอาเอามาให้
อ๋อนั่งนั่งนั่งอืม
วันหยุด ก็บานไปแกล้งที่นอกคน
เรื่อยลูกไทย
ครับ
ว่าแม่
เอาเนี่ย
เออ
ล่ะก็อันนั้น
เสียมุดได้ไหม
เขา
เออ
มันเสียอยู่ที่เสียมุดได้ตัวนี้
เขาเขาแรง
เออ
เออกินกินแกล้งเนี่ยกินแกล้งเนี่ยเท่านี้ว่าเท่านี้ว่าเท่านี้ว่ากินเราเท่านี้จะเก็บไปแกล้งขึ้น
บ่
ขึ้นใช้เทียนก่อน
อืม บ่
ได้อยู่หน่อยนึง
เออว่าสันบ้าน
ฮะ
ได้อยู่หน่อยนึง
บ้านนี่ บอกแกล้งก็โอ้ยไม่จริงไม่งามงามไหม
มันโตได้อยู่มันโตเอาเต็มเลยมันโตอัดไปเลย
เออ ผันผันมา
เต็มเลย
พัน
ได้บอกแกล้งโอ้ยเห็นใจเลยเนาะ อันนั้นเจียนเจียนจะไปเลยเนาะอยากจะบอกแกล้งมันหนักแข้งมันจะหัก
เจ็ดหมื่น เจ็ด
มันมันนักทั้งว่าหรอก
เจียว มาเลยก็
เจ็ดหมื่น
ไปบักแจ้งแค่ว่าพันยังมันสองโก้ไม่เขาเอามาที่รุนเลยแค่นี้ว่าที่รุนเลยแค่
อืม
ที่หมดได้น้องบุกอยู่เด้
นี้ เออ
น้องเชี่ยวไข่เด้
อืม
เออก็บอกอีอีแค่นมาเลย
อืม ว่า
เออ
ไม่ใช่ถึงในเขาบ่ล่ะประเทศนี้เลข
อ่าไก่ไม่จะให้เสียซื้อ
สิบเจ็ดกับสิบหก ฮะ
ให้เสียซื้อ
เพี้ยนซื้อ
เพี้ยนถึงหลายห้าร้อย
เออ
เพี้ยนเท่าไหร่
ถึงห้าสิบห้าร้อยแล้ว พัน
อืมเป็นพัน เขาว่าเป็นพัน โอ้ก็แสดงว่าถือคักอยู่เลยเนาะพ่อใหญ่
ว่าก็ว่าขัด
ก็คักเติบอยู่แล้วเต็มลำแล้วเต็มลำแล้ว
โอ้ยก็ว่า ไอ้ไอ้ช่างช่างช่างยิงแพ้มันถามมาพ่อ พ่อผันเลยพ่อโอ้กูผันดิ
พันดีแห้งวันนี้
ผันดิเออผันเนี่ย ผันมาเอาง่วงมาผูกไว้อาจารย์เมื่อมันก็เข้าใจ
อืม อืม อืม
ว่า ยังไม่ทันจะซื้อเลย
บ่
เออกับผันแต่ยังไม่เท่าสามมือมันมันมันจะให้
ฝันดีสามมือซ้อนเลย
บอกสามมือมัน มันบ่แล้วจะไม่นอนบ่ว่าหลับไปไปพอพอใจขามาก็
อ๋อ
ก็แจ้ง
อืม
บ่หลับไป
อืม
มานี่ก็อีกมือที่สองก็ ตอนแก่งก็บ่ได้เลย
อืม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 
ก็เสียงเบิ่งเลขน้ำได้บัดนี้
อืม
เออก็ก็บ่บ่เลยมือที่สามบัดนี้มัน
อืม
เสียบไปเข้าเดียว
อืม
มาก็เลยผันว่าไอ้ มาขันเสว่านอนขันเสว่าโดนพูดขันว่าเครื่องสมองนั่นแป๊บเดียวเลย
อืม
ไม่ก็ว่าโอ้ผันผัน ผันว่าเดี๋ยวง่วงอันนั้น ง่วงง่วงมาผูกไว้รอข้างเฮือน
อืม
เอาผูกรอข้างเฮือนบ้านนี้ก็ไอ้นอนนอนไปแป๊บเดียว
อืม
มันก็ผันว่าไอ้ เอาอันนั้นง่วงง่วงเกี้ยอะไรง่วงคุ้ยมาอันนั้นถึงมาพากันมาบ้านเอาเกี้ยอะไรยังมาบ้าน
อืมอืม
บ้านนี้ก็ไอ้ เขาก็อันนั้นขี่รถไปยับบักขนบักแจ้งมาให้บ้านนี่
อืม
อ่าขนบักแจ้งมามาให้กับท่านท่านเลยก็อันนั้นเป็นคนเกินบักแจ้งใช้ใช้ในเกี้ยน
อืม
กับพ่อใหญ่วาดกับพ่อแหวงกันเป็นไหวมันกับ
อืม
พาบักแจ้งนะ
อืมอืม
พาบักแจ้งกิน
อืม
อันนั้นกินเขาเด้ออันนั้นพ่อใหญ่วาดว่าใช่
อืม
พ่อแหวง กินส่วนนั้นไม่หน่อยเด้อว่าท่านนี่บ่ท่านนี่เสียบักแจ้งก่อนใช้ใช้รถก่อนบ่ใช่
อืม
มากันไปมีแต่หน่วยงามๆบัดนี่โอ้ยมีแต่งามอะไรก็เสียใจป้าเสียใจเลยเนาะ
อืมตัวงาม ครับ อืม
จะจะเสียมาได้เนาะอยากจะเจ็ดหักกว่าใช่
อืม
มันมันหนัก
มัน คือได้ของหลายโพด
หลายที่เต้นเกียนยังมา
เออ
เออว่าเสีย เชี่ยนเสียมาเลยบ่เนาะคือว่าอยู่
อืม
เออมาเนี่ยครับ เลยมาอันนั้น เป็นขึ้นยังมันใส่มากกับมามาบอกปุ๊บมูเขาเที่ยเอ้ยมามาตีมึงเลยแค่นี้
อืม บุกงูบอกเลขอ๋อ
ว่า เออมันเบิ่งเลขบ้านนี้กะแม่ แม่บักบักป้ามันอันนั้นมันก็ไปวัดแต่ในเชียนก็พากันไปวัดแต่มันบ่บ้าบาดก็มาปรึกษากัน
อืม อืม อืมอืมอืม
เออว่าอันนั้น บอกไอ้บ้านนี่ก็ถามว่าแม่ แม่บอกป้ามาอันนั้นแม่ป้ามึงมึงมึงมาเกลียดยังไงวะเรื่องเรื่องถามมันนะ
อืม
มันว่ามาข่อยก็มาหาสองนะไปไงมันว่าท่านนี่ก็
อืม
รักที่ชื่อเลขยังเนาะก็เห็นแต่เลขที่ ไอ้นี่ลองเอาส่วนไหนแล้วที่ได้วะ
อืมอืม
ในโลกที่เขาใช่แล้วว่าไง ว่าก็บอกอีเทียนนะ
อืม
ว่านี่มัน มันก็ว่าพอดี อันนั้น จะถือเลขก็มาซื้อน้ำมันนะมันก็ว่า
อืมอืม
นะท่านนี่ก็ว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
มันมันก็ว่าอันนั้น ไอ้หนึ่งเจ็ดนะมันซื้อกันไว้อยากถือเลขมาซื้อน้ำมัน
อืม อืม
มาในท่านนี่ก็ ไม่ซื้อมาเลยแล้วเดี๋ยวคนตาบอดเนาะ
อืมอืม
อ่าถามมาอันนั้น เมียคู่ก็ลงมาบ่บ่มันบอกว่าฉันมาบ้านนี้ก็ มันก็ เรื่องน้ำมันเจ้ามันก็จะอันนั้นแล้วมันก็ขึ้นมันน้ำเรื่อยเนาะมันก็
อืม
ที่สวยน้ำเรื่อยเจอบ้าน
อืม
ต้นเด็กเลยถามมันอีกว่าอันนี้มึงไปซื้อเลขบ้านหรือบ่
อืม
ซื้อซื้อแล้วมันว่าไปซื้อน้ำไผ่ นั่นซื้อน้ำ
อืม
แล้วมันก็เล่นกันนี่แล้ว
อืม
แล้วไปละบ้านนี้
อืม
คนก็บ่ใครเฮอชื่อปานใด
แล้วบ่อัดวิดีโอ
เออเพราะว่าอันนั้นเขาก็ถามนี่เขาถามหนูเด้
อืมอืมอืม
เออถามก็ก็บอกบอกเขาอยู่ อันนั้น ในเหมย อันนั้นบ้านสองคนก็มาถามว่าไงอันนั้นเรื่องมันจะเจออ่ะ
อืม อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อก็บอกเขาว่านี่ก็เมียหมอจิก อันนั้นบ้านสองคนก็ถาม
แม่แม่เย็นแม่เย็น
เออพอไฟไงเรียกยังเออ ไฟไฟในแบบได้เลยได้ล่ะ ก็ว่า
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เขาบอกให้แกเขาซื้อบ่ซื้อแล้ว เขาก็นมอันนั้นห่วงนะมันคนมันจะ
อืม
อันนั้นเรื่องคนก็ได้ลำนั่นนะ
อืม
มันมันก็ไอ้ มันก็หลายคนเขาก็มาบอกประธานนั่นท่านนี่แน่ก็เลยเลยว่าจะท่านนั่นละ
อืม แล้วเอาเรื่องเลขนี่เลยอืม
เออ
บัดเทื่อนี้ ต่องวดเด้พ่อใหญ่
ฮะ
ต่องวดคืองวดประจำวันที่สิบหกเด้ สิบหกเดือน
สิฮอด
พฤษภาคมเนาะ
แต่ว่าว่าว่าบ่ถึงว่าเฉยไหน
อืม ต่องวดถึงยังฝันถึงยังต่องวดนี่
บ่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 พันอย่างมามันม่อนมันมันนอนบ่หลับ
อืม
เบิดขึ้นสอดแจงไหมแกเบิดขึ้นสอดแจงมันนอนมันนอนบ่หลับ
บ่ อืม บ่
เอ้ยก็คือน้ำลูกน้ำ
คิดนำลูกนำ
เออคือน้ำคนตายน้ำ
เออคนตายเลขฝาโลงบ่สิเตะดากซะบ่
เออบ่บ่ได้ ว่าน้ำผาโลกผาหยังบ่บ่บ่ได้เบิ่ง
บ่ บ่ได้เบิ่ง
บ่บ่
อืม
จำได้ว่าฟ้าลง
บ่บ่ได้เบิ่ง เออ
อืม
มันเห็นบ่ได้
ไผก็ไม่ถามว่าคันแม่นมันบ่ แม่
เป็นถึงไรเป็นถึงไรหาร้อยหกร้อย
อีวอนมอมันใต้ทับแม่ คนก็สิซื้อใหญ่ได้อยู่หรอก
อืมอืม
มาหา
อืม
บ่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 รับเลย
อืม
ห้องสาวใหญ่ที่คนนั้นบ่รับ
อืม
บ่
เทียบเสียว่าพันนี่มันก็เทียบเป็นนิดเดียวเสียเอง
น้ำลาวี
อืม
มามาบอก แล้วก็เทียบเป็นนิดเดียวมาบอก
อืม
ก็เท่านั้นเอง
อืม บ่ เสียบนิดเดียว
เทียบนิดเดียวเลย
เขามาบอกเลย
บ่เสียว่ามันสิล้น
ถือมาแล้ว
มันก็บ่บ่บ่
มันถือยี่หมดถือ
บ่ บ่พอครึ่งชั่วโมงบ่พอสิบนาทีสำนา
อืม
น้ำมัน
เทียบเป็นนิดเดียวมันมามาบอก
เขา
มันตาราง
เขามีคนมาบอกเลยกระซิบเลยบ่กระซิบใส่หูเลยบ่
เออบ่เออจากนั้นก็ ก็ผันก็บ่มีคนมาบอกกัน
อืม
ก็มาผันมาให้ อันนั้น อันนั้นได้งัวมาผูกไว้
อืม
เออเราเราเราเฮียน
อืม
เออผันอันเงียบแล้วเดียวก็ผันว่าอันนั้น ไรงัวคุ้ยมาบ้านแล้วเพี้ยนมา มามาจอดไป
อืม
คนอันนั้น นั่นก็เขาขี่ ขี่รถขนมาแจ้งมาให้กับ
อืมอืม
ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิขนมาให้เนาะเขาก็ขี่รถมาจอดจอดไปติดกับเพี้ยน
อืมอืมอืม
เออ บ้านเขาว่าแจ้งมาให้เขาว่า
อืมอืม
เออเอาให้ก็ ก็ช่วยไหนก็ว่าดีแล้วเนาะ
อืมก็ดีแล้วเขาเอามาให้
เออเขาแจ้งมาให้บ้าน ไม่น้อย มันเห็นบักแจ้งน้อยงามๆมันก็มาพา
อืม
มาพากับพญายบาทก็เลยว่ากินน้ำเขาก็พออย่างกินน้ำ
นั่นที่แบบ
กินบักแจ้งเด้อกินบักแจ้งเด้อท่านหนึ่งเสีย บักแจ้งขึ้น ขึ้นเทียนก่อนให้ว่าก็เท่านั้นละ
ครับ
เออก็แล้วเลย
นี่เด้งวด
ไอ้ว่า บ่บ่ทันได้ว่านอนบ่บ่หลับก็ยังว่าแต่ขนาดเที่ยงซ้ำนั้นก็ยังยากเช่นว่า
บ่ทัน อืมนอนบ่หลับ
เออเออแต่แต่ซ้ำนั้นมันก็ยังยังมาบอกยาก
บ่เขียนลงดินให้ลูกหลานก่อนบ่ต่องวดเขียนให้เพิ่นคักๆก่อนเป็นหยังเขียนให้แหน่จัก
ฮะ
เขียนในร้านเบิ้งเขียนในมุดเบิ้ง
เออเขียนให้เบิ่งก่อนฝันจังค่อยเขียนเขียนใหม่ตอนนี้คือมาแล้ว
จักสิว่า
อย่าสิทธิ์นะ เขียนตัวใดก็ออกตัวนั้นนะก็สิเบิ่งอยากเบิ่งอะนะ
โอ้จังว่าอยากเบิ่งบ่
ครับผม ไม้กายสิทธิ์ไม้ตัวนี้มันเขียนลงดินเท่าใดมันออกขนาดนั้นก็เลยอยากเบิ่งอะนะธรรมดาได้ไม้กายสิทธิ์ตัวนี้
ได้มันได้
อืม
เป็นหนึ่งก้อนได้เบิ้ง
ฮะ ลองเบิ่งก่อนนะไม้กายสิทธิ์นี่
เขียนไว้เขียนไว้ให้งอน
ฮ้อนวะ
มาสิเสียใจเนาะ
เอาไม้กายสิทธิ์หลับตานึกเบิ่งเอา
ตัวใดก็ไอ้ลูกเจ้าว่ารับตาพี่พี่เบิ้งละ
เออหลับตาเบิ่ง
เขียนเอาเองโมโหเนี่ย
อ่า ตัวใดน้อยเนาะ ไม้
ไว้ไว้อยู่สองมันก็มึงมันก็ใช้หลายเจ้าเด่น
ไม้กายสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์ นะคิดคิดคิด
มาบ่ตกเสียใจก็สิ
อืม
บอกก็สิสนอดสิเนาะ
อ่ะได้ธนาบอกซื้อๆก็ได้เอา
อ่า
เอาตองวดก่อน
มาจะสิก็อันนั้น
สี่
ว่าสามซื่อๆแล้วสิ
นะ
สามสามซื่อๆว่า
สามซื่อ
เออคือว่าไอ้คนคนสามคนแต่ว่าคนในคน คนนึงเนาะมันก็ หลุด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 กัน
ครับ
เออสองคนก็รู้แล้วแต่ว่าคนคนในคนหนึ่ง
ครับ
ตัวสองมาให้ว่าสามสี่เอาเป็นหมด
เออสามสามสี่ว่า
ให้สามซื่อๆก่อนต่องวด
เออเออสามสามสี่สี่
สามซื่อๆเนาะ
เออ
อ่ะซ้ำนี่ก็อ่ะเดี๋ยวมือแก
สาม สามสี่สี่
ให้สามซื่อ
เออสามสามสี่สี่
ๆครับผม
นั่นสินาง
ครับ
อ่ะมันถึงง่ายแกจับแขนมันลงมา
ครับ อ๋อครับ
เออจับแขนคนไงคนดอกบ่ได้จับแขนคนหน่อยหรอกเออก็มันกับคนสามคน
ครับ ครับ
อืม
บ่ให้
เท่านั้นล่ะ
ให้เท่านี้แหละ
เออเออ
เอาอยากฟังบ่
ให้ให้ท่านนี่ให้สามสี่สี่
อยากฟังเอาอยากฟังเพิ่นว่าอยากฟังเนี่ยอยากฟังคนมาหลายล่ะอยากฟัง
บอกมานำกันจะคนเดียวนี่
หนึ่งสองสามสี่ยายแอน
ฮะ
สี่คน
ใจเย็น
แย่ล่ะมันนั่งเผาอยู่
เออมานั่งเฝ้าอยู่นี่
ก็บอกแล้วก็บอกแล้ว
เอาบอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
บอก
เออเออ
ฮะ
เออไปไปไปก็ว่าไม่นะ
ใจเย็น
แอนน่ะ
แอน
บ่
เออ
แมวงวกแมวงวก
บอกแล้วเนี่ย
แม่งบ่
เออ
เออ
แมวฝนละ
เรียกว่าสามสี่ซื้อ
ถามซื่อ
เอ้ยจับคนพุทธสามคนแล้วจับแขนมาหนึ่งลงมามันก็ลงมาทางปั้นนั่นล่ะ
เดี๋ยวว่าสามหนึ่งเด้อ
ให้สามซื่อ
สามซื้อจับแขนหนึ่งเด้อ
ว่าจับแขนคนไงแล้วเออเมื่อนั้นก็ไอ้ก็ก็ลงมาทำกัน
ๆครับ
เออคือสิมันถือลงเพื่อถือขึ้นหรอวะเฮ้ยเฮ้ยถือมุด
ฮะ
มามันมันอยู่ในเฮียนจับแขนมันลง
จับแขนซื่อๆแต่ว่าก็ให้สามซื่อๆก่อน
เออ เออให้สามซื่อๆก่อนจับแขนลงมา
อ่ะ ครับ
อืม
ให้สามซื่อๆเอออืมโอเคสามซื่อๆอืม
มา เออสามซื่อๆอันนั้น
กูหาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ซื้อก็เสียงเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวขันมันพันนี่จะซื้อเด้อ
ครับผมครับผม
เออคือก็เคยเคยบอกละ
ครับสามซื่อ
เออขันมันต้อง
สามหนึ่งสามสี่กำแขน
เออ มันก็สิ
ๆฮะอีหยังเกาะ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
กำแขนเลยสามหนึ่งนี่สิ
อ๋อ
แปลปัญหาได้
แปลให้สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
โอเคโอเคเพิ่นว่าสามหนึ่งได้พ่อใหญ่
ร้อยหนึ่ง
ผู้ลางคนเขาว่าสามซื่อๆเขาให้มาละสามหนึ่งหมดเลย
สามหนึ่งนี่
สามสี่สี่
เออ
ได้
แม่นนี่เลย
แล้วแม่นบ่
เพี้ยนโอ้ยแม่นนี่เพี้ยนถือห้าร้อยเกือบพันนี่เพี้ยนถือ
บ่แล้วแม่นแห้ง
อย่าไทยไอ้
โอ้ย
ไอ้คนมังวันน่าขี้
เออ
เห็นเอ๋ยมันให้มึงเอ๋ยเอ๋ยว่าใครกะกล้าให้
อืม เอาพ่อใหญ่ได้ละสามซื่อๆเด้อ
เอาตัวนี้พ่อ สามสี่พ่อ
จ้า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 สามสามซื้อ
สามซื่อๆเนาะ โอเคโอเค
จ้า
สามศูนย์กับสามหนึ่งกับพ่อ
สามซื้อ
สามซื่อๆ
เบิ่งคันมันได้เลขข้างเคียงกันมามันถือกันได้ก็จะค่อยซื้อหรือ
จะค่อยซื้อ
เออจะใกล้ซื้อพังเบิ่งไปเลย
แต่นี่ให้สามไปก่อนเนาะ
พ่อ
อ่า
สามสามศูนย์กับสามหนึ่งพ่อสูสีเนาะ
จ้า ฮะ
สามศูนย์กับสามหนึ่งพ่อสูสีได้ไหมเนาะดูกันได้งวดนี่
ชักแล้วเอาแต่เสียวเอาจีท่านใหญ่ก็หาสามซื้อ
<laughs> แต่ว่าให้สามซื่อๆ เจ้าก็มาใส่สามศูนย์กับสามหนึ่งบ่อ๋อ
เออ บ่ท่านใหญ่หาสามซื้อ
ให้สามซื่อๆ
เออคนอื่นว่าสามหนึ่งสามสองสามสามก็แล้วใจหรอก
เออ
ก็บ่ห้ามดอก
<laughs> อ่ะ เอออ่าโอเคโอเค
ก็สิซื้อหลายปานนั้นมันก็สิถือจุละ
เออ ไง
จ้า
คุณสิริวัลบุญชู
จ้า
บุญชู เพิ่นบอกว่า เพิ่นอยากให้พ่อใหญ่เงิน
พ่อ
ครับ
โอ้
จำนวน หนึ่งพันบาท
จ้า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 
นี่เด้อนี่
บ่เห็นดอก
ไอ้เพิ่นเพิ่นอันนั้น
บ่เห็น
อันนั้นเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นอยู่
เออ
อ่ะอวยพรทางสายลมนี่เลยนะให้เพิ่นเด้อ
เออจ้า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 มา
อวยพร
เออสิอวยพรให้ตามสายลมบอกเพิ่นให้เด้อ
เออ เออบอก
บอกว่าจักคน
สิริวัลคุณสิริวัล
เดี๋ยววันคนหนึ่ง
เออเออครับผม
แล้วก็ไผไผ
แล้วก็เอฟ ซี Khon Surin TV นี่แหละอ่ะ
บ่
เอฟ ซี เอฟ ซี ของผมทุกคน
บอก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 เพิ่นเด้อให้ให้เพิ่น
ครับผม
น้อมมือรับเอาซะพุ่นเด้อ
ครับให้เพิ่นย่อมือรับเอาอาศัยกำไว้ก่อนกำไว้ก่อนนี่กำไว้ก่อนอ่ะกำไว้ก่อน
จ้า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 เอาเอานั่งใกล้ๆกันนะเด้อแต่ที่ที่อวยพรให้
เออ ครับ
เราเข้าใจเข้าใจ
บอกบอกเลขก่อนตัวหนึ่งก่อนเอาบอกเลข
เอาตัวสามเนี่ยเนาะ
เออสามซื่อๆ
เออสามซื่อๆเด้อ
เออเออ
เออสามซื่อๆ
ครับ
เออแต่ว่าอันนั้นคนมันอยู่ทั้งทั้งเฮือนเนี่ย
เออ
เออที่จับแขนลงมานี่มันเป็นเป็นเด็กบนบ่คือบ่
เออ
เออ
ให้คิดพิจารณาเอาเดี๋ยวไกลๆมือจะค่อยไปทีนึงเนาะ
เออเออใกล้ๆมือมันจะไม่เด้อทิศ
ครับผมครับครับ
อ่ะเอาเอา
เอาอวยพรให้เพิ่นก่อน
เออเออสาธุสาธุ
คุณสิริวัลนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโต
อ่าอ่า
อ่า
เสียงมาเต็ม
อ่าสาธุเด้อ
อืม
มานี่ขอให้พี่น้องทั้งหลายก็
สิริวัล
เออศิรวัน
ที่อยู่ต่างจังหวัด
อยู่อยู่จังหวัดไหนก็
จักบ่ฮู้ผมก็ลืมถามจังหวัดเพิ่นเนาะ
บอกเออเออเอาอันนั้น
เดี๋ยวให้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกอ่ะ
เออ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 ว่า
แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนที่ชมคลิปนี้อยู่แล้วก็คลิปที่ทุกคนที่คิดฮอดลุงตาทิพย์บ่ได้เอ่ยเอ่ยชื่อเอ่ยนาม
เออ
กะ
อ่า
อ่ะอวยพรให้เบิ่นทุกคน
อ่าอ่าเออท่านเด้อบัดนี้
อืม
สิขออวยพรให้ขอให้ถูกหวยรวยเบ้อเด้อจังไหนก็ได้ขอให้ลาภขอให้รวย
อืม ครับ
ขอให้ทำมาค้าขึ้นเด้อ
ครับ
อันนั้น เฮ็ดเพียงตีนขอให้ขึ้นเพียงหัวเด้อขอให้มีโชคลาภไหลมาเทมาเด้
อืม อืมอืม
ออยากให้ขาดเข็นว่างเด้อ
อืม
แนวใดก็ให้เงินคำการแก้ว
อืม
ไหลลังขอมา หามือหา เบี้ยนชาติบ้านซองแล้วบ้านสาธุเด้อบ้านนี่
อืมสาธุ อืม
ขอให้พี่น้องนี่ขอให้ สุขที่มันคือมันคือไม่เด้อความเจ็บกะยาได้ความไข้กะยาให้มี
อืม
ขอ <coughs> ให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าขอให้หายเคราะห์หายโศกเด้อหายโรคหายภัย
อืม
เอ้ยขันนี้เคราะห์กะยาให้มาผ่านเด้อขันนี้ม่านกะยาให้มาใกล้
อืม
เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีไกลๆ
อืม
ขอให้ลูกหลานนี่ผู้อยู่ทางไกลนี่ขอ หายคอหายโศกหายโรคหายไข้หายคอจะเหนือจังไรเด้ออย่าได้พบปัญหา
อืม
อย่าได้พานนั้นให้ขอให้ลูกหลานอยู่สมเย็นมีสุขอันตรายภัยสุขอย่าให้มีมาใกล้
อืม
เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปีเป็นขนาด
อืม
อย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามเหนือขอให้ค้ำขอให้คูณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อืม อืม
อยากได้เงินก็หาได้เงินไหลน่องมาเด้ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมา
อืม
ให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเข่าให้เต็มบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้มีเงินล้านแลนเข้ามือ
อืม อืม
ขอให้ค้ำขอให้คูณขอให้ลาภขอให้รวย ขอให้อยู่สมเจนเย็นเด้อขอให้สมาค่าขึ้นคนเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุขอใหุ้มีอายุยั่งยืนโอมเพียง
สาธุสาธุ สาธุสาธ อืม
เพียงเพียง
อืมสาธุสาธุ
สา ธุ
เออ
โอ้ย
ใส่ให้พันหนึ่งเด้อ
สาธุเด้อลูกหลานเอาเงินให้มานี่ก็จะให้ขาดแข็งร่างเด้ออยู่ทรงพุ่นขอให้มีโชคลาภไหลมาให้คือเก่าเด้อให้ทำมาจะจะเลี้ยงลูกเรื่องไปทางหน้าเด้อจะมาค้าขึ้นไปทางไหน
อืม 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 อืม
ก็ให้พี่ให้น้องฮักให้เจ้าให้นายทางไหน ให้เขาฮักให้เขาหอมเด้อไปมาทางไหนก็อยู่สมเจนเย็น
สาธุ
เด้อขอตลอดปลอดภัยอายุวรรณะสุขังพลังให้พี่น้องให้เพ่งได้อิง
สาธุ สาธุ
ทำมาค้าขึ้นสาธุครับ
สาธุ สาธุ
อ๋อถูกผู้ขาวได้เงินนี่กะโอ้ยให้คำให้คูณเด้อ
อืม
ลงน้ำอย่าไหลเด้อตกไผ่อย่าใหม่ให้ผู้ขานี่ตาบอดบอดเถอะทำมาค้าขึ้นเด้อกินกะจะให้มันขาดเข็นบ้างเด้อสุขังพลังให้มันยังคือเก่าสาธุสาธุสา
สาธุ
ธุ
งานศพ
บัดนี้บัดเนี้ยบัด
ถือเลขขันว่าจะ
อืม
บัดบัดมื้อเลขสิออกพ่อใหญ่
ถือเลขไร
เออ
ฝันว่าผูกงัวไว้
อืม
ก็เลยขึ้นใจ
เออไว้
เลยซื้อเอาเลย
ก็ว่าเลขตัวนี้มันต้อง
ก็ว่าได้มาแจ้ง
ผมว่า
ถูกเพราะว่า
มา
แต่แต่
อา
เต็มรถ
เจ้าของซื้อมามันบ่มีเวลาฝันน่ะ
เออว่ามันมันบ่ผันไป
อืม
ไอ้มึงยังให้เงินพันนึงไอ้หมดเก็บไว้แล้วเดี๋ยว
เลยมัน โอ้ยมันวุ่นวายใช่เลยผลทิศ
อืมอืม
ถามให้มึงเก็บไว้
เออวุ่นวายใช่แล้วผล
แต่ไม่กูกินแต่เหล้า
วุ่นวายไซแลน
เออ
ได้กู
อืม ๆ ๆ ๆ
ยาเสียยังว่านอนกับ
อืม
มันมันบ่หลับเลยยังว่า
สมชาย
อืมๆๆ
บัดนี้ก็เลยมาปลุกเพิ่นอีกพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาแก้ความฝันเบิ่งก่อนน่ะฝันว่าจั่งใดเขาว่า
อืม อืม
แต่ว่าฝันว่าอันผูกงัวไว้แล้วว่าตัวหนึ่งแล้วว่า
อืม
ข้อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะงัวนี่มันเป็นเจ็ดบ่ข้อยก็ตีไปอันอันหม้องเจ้าของซื้อนั่นล่ะนะ
เออ
เออข้อยก็เลยว่า อันผูกงัวไว้ตัวหนึ่งแล้วว่า
กินแต่สายน้ำ
เออ
อันอันงัวก็งัวงัวงัวก็เป็นเจ็ดบ่อันตัว
ไปดูมักเลี้ยงเรียกเนาะ
เออ
หนึ่งนี่มันก็เป็นหนึ่งบ่ข้อยว่าข้อยคิดไปน่ะ
เออ นี่แหล้ว
บัดนี้
มาหาพ่อใหญ่
บัดนี้เราก็ว่าเราฝันว่าเอางัวเกวียนมา
เออ เออ
เขา
เขาก็ขนบักแตงมาว่ะ
ขนบักแจ้งเออขนขนบักแจ้งไม่จอดติดกับเพี้ยนเขาว่าเอาบักแจ้งมาให้เขาว่า
อืม อ๋อความฝันเนี่ย
เออนี่แหละก็ถือว่าภูมิใจขึ้นปุ๊บก็
จั่งมั่นใจเลย
ก็ เออ
สิบเจ็ด นี่ออกแท้ ๆ
เออเออเออ
อ๋อ
เออที่เจ๊นี่ออกแท้ว่า
เออ เออ
เออนี่นี่แหละที่ก็ก็ที่มันใจ
ครับก็สิมั่นใจแรง
เออครูมีแค่ที่เพี้ยนมันที่เลขก็
อืม
โอ้แต่
บอกว่า
เออ
เด็กใหญ่ผู้ฝันดีนะ
ซุมสิได้ฟ้าวไปซื้อ ฟ้าวไปซื้อเพิ่นว่า
พันพันที่แห้งพันที่แห้งว่า
เออๆ เออ
เออ
เพราะว่าคันเราฝันจั่งซี้เลขที่ข้อยซื้อมา
นั่นนี่
เออ
มันมักถูกนะ
ให้มันเพียงเลย
อ๋อ
ลอตเตอรี่
งวดวันที่ สิบหก
อ่าต่อไป
เอ้า บอกซุคนเบิ่งบัดเทื่อนี้คนมาหลายแล้ว
เอาเอาเอาเลขไหน
บ่
เออ อิหยังเกาะ
เออ
ไอ้ ไอ้ให้สามซื้อ
โอ
สาม้ซื่อซื่อ
สามตัวเดียวซื้อ
สามสาม
วิ่งสาม
เป็นบ่
ซื้อ
บ่
สามตัวเดียวแคน
สาขาสามตัวเรียกใหญ่เลย
ๆ เออ สามตัวเดียวแคนๆ
โอ้ซื้อดอก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ